ฟื้นความมั่นใจ เกมล่าสุดของเชลซีเป็นอีกครั้งที่แฟนบอลต้องลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำเพียงแค่ครั้งนี้ลงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ ตามหลังพลิกกลับมานำโดนตีเสมอ สุดท้ายได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สามคะแนนแบบนี้แม้จะหายใจไม่ทั่วท้องไปบ้าง แต่ก็ได้เฮกันแบบสุดเหวี่ยงไปเลย นับตั้งแต่เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ไม่มีเกมไหนที่ง่ายเลยสำหรับสิงห์บลู โดยเฉพาะเกมรับที่เคยเหนียวแน่น กับโดนคู่แข่งเจาะตาข่ายมาตลอด สิบ ประตูจาก ห้า เกมหลังต้องบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปแล้ว เมื่อเทียบกับ ยี่สิบ เกมก่อนหน้านี้ที่ยังเสียน้อยกว่าด้วยซ้ำ สามแต้มในเกมนี้แสดงให้เห็นหัวจิตหัวใจอันแข็งแกร่งที่สู้อย่างไม่ย่อท้อของพลพรรคสิงห์บลูกลายเป็นชัยชนะที่ล้ำค่าเหลือเกิน หวังว่าจะเป็นการกระชากทีมให้กลับสู่เส้นทางที่ดีครั้ง หลังจากที่เสียตำแหน่งจ่าฝูงไป การจัดทีม หลังจากที่โรเตชันไปหลายตำแหน่งจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย จนทำได้แค่เสมอและเสียตำแหน่งแชมป์กลุ่มไปให้กับยูเวนตุสไป บรรดาตัวหลักกลับมาลงสนามอีกครั้งโดยเปลี่ยนทีมจากเกมยุโรปมา เจ็ด คน เอดูอาร์เมนดี้กลับมาเฝ้าเสา กองหลังเซซ่าอัสปริกุตา เตียโกซินวาและอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เป็นสามประสาน ริชเจมส์กลับไปประจำการทางขวาอีกครั้งโดยตรงกลางเป็นจอร์จินโญ่กับลูเบนลอฟตัสชีกส่วนทางซ้ายมาร์กอสอลอนโซก็ทำหน้าที่ตามปกติ ส่วนแนวรุกติโมแวร์เนอร์ที่ทำสองประตูทำเกมกับเมสันเมาท์ส่วนกองหน้าเป็นไคฮาแวสทำให้โรเมลู ลูกากูหลุดไปเป็นตัวสำรอง ไม่ได้เหนือกว่า โดยปกติแล้วเรามักเห็นเชลซีที่ออกสตาร์ทอย่างดุดัน ซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้ผิดไปจากที่ควรจะเป็น เพียงแต่ลีดส์ยูไนเต็ดเองก็มีความดุดันไม่แพ้กันในแบบฉบับของตัวเอง โอกาสแรกเป็นของเจ้าบ้านในนาทีที่ หก เมื่อริชเจมส์หลุดเข้าเขตโทษด้านขวา สุดเส้นหลังจะตบเข้ากลาง จะให้ติโมแวร์เนอร์ แต่ติดเท้าของอินลันเมสลีเย่บอลมาเข้าทางเมสันเมาท์ ปั่นด้วยซ้ายนอกกรอบแต่บอลไม่มุมพอ เมสลีเย่รับเข้ามือไป หลังจากที่ สิบ นาทีแรกเป็นของเชลซี แต่หลังจากนั้นก็เป็นลีดที่ได้กดใส่ฝั่งเจ้าบ้านบ้าง นาทีที่ สิบห้า ราฟินญ่าได้เก็บตกจากเตะมุมยิงโดนไม่ดี แต่ริชเจมส์ก็ไม่ประมาทสกัดไว้ได้ และอีก ห้า นาทีให้หลังจากฟรีคิกเยื้องมาทางราฟินญ่าหลอกปั่นเสาแรกบอลกำลังเสียบใต้คาน แต่เอดูอาร์เมนดี้บินปัดออกหลังได้เยี่ยม แต่ยูงทองที่บุกต่อเนื่องก็ไม่ได้จุดโทษจังหวะที่แดเนียลเจมส์ได้บอลในเขตโทษด้านขวา พยายามแตะไปโดนมาร์กอสอลอนโซที่แย่สกัดร่วงลงไป
โดยหลังผู้ตัดสินดู วี เอ อาร์ เจมส์แตะบอลไปก่อนแล้วกลายเป็นแข้งทีมชาติสเปนที่ช้ากว่าก่อนที่ราฟินญ่าจะสังหารไม่พลาดให้ผู้มาเยือนนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ ยี่สิบแปด หลังเสียประตูเหมือนกระตุ้นให้เชลซีลุยอีกครั้งและก็มาตีเสมอได้ในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก มาร์กอส อลอนโซที่เติมเกมมาสุดท้ายทางซ้ายก่อนเปิดมาเสาแรกเมสันเมาท์ตวัดยิงด้วยซ้ายอย่างชาญฉลาดบอลเลียดเสียบเสาแรกชนิดที่แข้งผู้มาเยือนไม่ทันตั้งตัวกันเลย เปิดฉากลุยในครึ่งหลังสิงห์บลูเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยการเดินหน้าลุยแหลกเข้าใส่ตั้งแต่สิ้นเสียงนกหวีดและไม่ได้จุดโทษคืนเหมือนกันจากความยอดเยี่ยมของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่ล็อกบอลในกรอบแล้วโดนราฟินญ่าพุ่งเสียบหลังจากเช็ค วี เอ อาร์ เรียบร้อยและจอร์จินโญ่ก็ยิงไม่พลาดให้ทีมแซงนำในนาทีที่ ห้าสิบแปด ของเกม แฟนลีดเกือบได้เฮนาทีที่ หกสิบสี่ จังหวะที่ราฟินญ่าได้หลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษด้านซ้ายไปดวลเดี่ยวกับเอดูอาร์เมนดี้แต่ยิงติดเซฟนายทวารทีมชาติเซเนกัล อย่างไรก็ตามมันเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ต้องชมเมนดี้ที่ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเกมที่ดูมันง่ายของเชลซีแต่กลับช็อตไปอีกปล่อยให้ทีมเยือนเล่นง่ายสุดท้ายก็โดนลงโทษจนได้นาทีที่ แปดสิบสาม มาเตอุส คริชแทงบอลทะลุช่องให้ไทเลอร์โรเบิร์ตหลุดมาทางซ้าย ก่อนตบเข้ากลางโจเกลฮาร์ดดาวรุ่งโฉบตัดหน้าเตียโกซินวาชาร์จจ่อๆเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ สองต่อสอง แต่ในช่วงทดเจ็บก็มีดราม่าอีกครั้งเมื่อเชลซีไม่ได้จุดโทษจังหวะที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์เจ้าเก่าที่เติมเกมสูงเข้าไปในเขตโทษโดนมาเตอุส คริชฟาวด้านหลัง ผู้ตัดสินใช้เวลาเช็ค วี เอ อาร์ ก่อนชี้ที่เป้าและเป็นจอร์จินโญ่เจ้าเก่าที่คราวนี้ยิงไปฝั่งตรงข้ามกับลูกแรกเข้าไปให้ทีมคว้าชัยวุดหวิด สามต่อสอง สถิติตลอดกาลกับลีดด้วยความเป็นสโมสรที่เก่าแก่ทั้งสองทีมมีการฟาดแข้งกันมาอย่างยาวนานและชัยชนะในเกมนี้ก็สร้างสถิติที่ดีให้กับทางฝั่งเจ้าบ้าน เชลซีเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด ห้า เกมติดต่อกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรโดยจุดเริ่มต้นต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสอง หรือ สิบเก้า ปีที่แล้วเพราะช่วงที่ผ่านมายูงทองเองก็ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพ เกมถัดไปเชลซีจะลงเล่นในบ้านอีกครั้งโดยการรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันที่มีราฟาเอล เบนิเตสที่เคยคุมทีมชั่วคราวเมื่อปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม และพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบ